ขนมปังร้านในเบนซ์หมดแล้วนะครับ
นะคะ
ปลาทูก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ขนมถ้วยก็ หมดเริ่มนึ่งใหม่นะครับ เราจะนึ่งทีละ5 ซึ้งนะครับ ที่เตรียมไว้ ห่อหมก20 บาท ก็ยังทำไม่ทันนะครับ ลูกค้ายืนรอ
ลูกค้าจองออเดอร์ได้นะคะเดี๋ยวตลาดข้างหลัง
ลูกชิ้นเป็นเอกนะครับก็ย่างเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ทอดมันกุ้งทอดมันปลากรายนะครับ ทอดเรื่อยๆขายเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเดินกันนั่งกินกันนะครับรับประทานกันนะครับ อันนี้ขนมตาลอันนี้นึ่งเรื่อยๆเลย
ได้หมดแล้วมีเท่านี้
หมดแล้วโอ้ ครับ
หมดก่อนนี่ก็หกก็มีแค่นี้
เหลือไม่เยอะแล้วครับวันนี้ กุ้ยช่าย อันนี้ไส้กรอกก็ย่างไม่ทันนะครับนี่ ย่างเป็นหมดย่างเป็นหมดนะครับ ร้านข้าวหลามนะครับหมดไปแล้วนะครับข้าวหลาม ส้มนี่ก็เหลือแค่นี้นะครับต้ม แอปเปิ้ลหมดไปแล้ว เหลือสตรอเบอรี่แค่นี้นะครับ อันนี้มีหนังไม่ใช่หนังไก่อันนี้เป็น หมูกระจกนะครับหมูกระจก กลิ่นหอมมาก
ว่าไป ได้เลย
ไก่ทอดก็ทอดเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีปลาส้มทอดนะครับ ลูกค้าก็ยืนรอเข้าคิวซื้อ ไก่ทอดกันนะครับเนี่ย ตามด้วยน้ำลำไยนะครับ ขนมจีนครับขนมจีนเหลือแต่ผักนะครับ ขนมจีนหมดแล้วนะครับ แกงกะทิแกงไตปลาก็หมดแล้วนะครับอันนี้แกงป่านะครับก็หมดแล้ว ข้าวแกงก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับนี่กับข้าวเหลือนิดเดียวแล้ว เสริมมา2 รอบแล้วนะครับ 2-3 รอบแล้ว เดินเข้ามาเราก็จะเจอ น้ำพริกที่วางบนโต๊ะให้เราชิมก่อนนะครับ จุดชิมน้ำพริกนะครับ ให้เราชิมก่อนว่าเรา ชอบรสชาติไหนนะครับ ชอบรสชาติไหนเราก็ชิมก่อนชอบแล้วเราก็ ค่อยมาเดินเลือกซื้อนะครับ ไก่ทอดชิ้น20ชิ้น10 บาทนะครับ ขายดีมากนะครับ วันนี้คนเยอะอยู่นะครับวันนี้
ข้าวหลามหมดแล้วจ้า นี่ไง
ลูกค้าก็สามารถ ซื้อข้าวมานั่งข้างๆได้เลยนะครับ เราจะมี ไม้หินอ่อนสำรองให้เราได้ นั่งอยู่สองที่นะครับก็คือข้างๆนี้แล้วก็ ที่ ท้ายโกดังนู่นนะครับ
สาวเห็นหน้าเจ้ากินข้าวมาเลย ใจ
ป๊าด
ดูดนิ้ว
ดูดนิ้วอ้าวมะละกอก็ไม่ต้องกินนะดิ
ดูดนิ้วอร่อยกว่า
<laughs> อ๋อดูดนิ้วอร่อยกว่า